สวัสดีครับผมหมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับตรงนี้ หน้าที่ทำการวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวภูทับเบิกนะครับ แล้วก็ นี่ครับ หมอกยามเช้าครับตีห้าสิบนาที นะครับ นี่ป้ายห้ามรถขึ้นนะครับตรงนี้อย่าขึ้นนะครับอันตราย เดินขึ้นได้ แล้วก็ จะเดินขึ้นไปจุดชมวิวครับ เช้าตรู่ มืด หมอกไปหมดนะครับ ที่เห็นเป็นโมโมนี่ไม่ใช่กล้องนะ หมอกทั้งนั้นนะครับหมอกเยอะจริงๆ ตรงนี้ก็มีร้านค้านะครับ สองข้างทางตีห้าเขาเปิดแล้วนะครับ ใคร หนาวจัดก็มานั่งทานอะไรได้ครับผม น้ำขิงร้อนแก้วละสิบห้าบาท นี่ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปตามเส้นทางนี้นะครับ ก็เดินขึ้นมาครับตรงนี้เป็นแนวเต็นท์อยู่ โอ้โหอยู่ตรงนี้ต้องหนาวแน่ๆนะครับ แค่นึกภาพว่า เดินไปห้องน้ำนี่ผมก็หนาวแทนละ ค่อยๆเดินขึ้นไปครับไม่รู้ไปทางไหนเหมือนกัน หมอกก็ลงเต็มไปหมดนะ เดี๋ยวมีภาพชัดๆกว่านี้เดี๋ยวจะถ่ายต่อครับ นี่ครับมีป้ายห้ามรถ ทุกชนิดเข้านะครับ มาถึงครับ ตรงนี้เป็นลานนะฮะ แล้วก็ อาคารหอดูดาวและที่วัดอุณหภูมินะครับจุดชมวิวภูทับเบิก ความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อย หกสิบแปด เมตรจากระดับน้ำทะเลนะ นี่มองเห็นจะเป็นหลัก หินนะครับ เอ๊ะตรงนี้รู้สึกเหมือนจะเย็นน้อยลงนะเหมือนจะอุ่นขึ้นนะครับ แต่หมอกก็ยังคุมหนาครับ สงสัยวันนี้จะไม่เห็นทะเลหมอกแล้วครับหมอกมันจะคุมหมดเลย นะฮะ นี่ครับหมอก จริงก็จะแทบมองไม่เห็นนะครับเพราะว่า ถ้าไม่มีไฟแล้วทุกอย่างก็คุมอยู่ในหมอกครับผม ประมาณตีห้าเสร็จๆแล้วครับ